สัปดาห์ที่แล้วเราอยู่ในภาคอีสานที่โรงเรียนบ้านปราสาทเยอจังหวัดศรีสะเกษกันมาแล้วนะคะ วันนี้ลัดเลาะขึ้นใกล้กรุงเทพมหานครอีกสักนิด มากันที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
อาหารกลางวันทำให้หนูแข็งแรงแล้วก็เรียนดีขึ้นค่ะ
โอ้โห ได้ยินอย่างนี้แล้วอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่า ณ ที่โรงเรียนบ้านหนองหญ้าปล้องแห่งนี้ มีวิธีไหนที่ทำให้น้องๆนักเรียน ถูกใจกับอาหารกลางวันได้ขนาดนี้ค่ะ
หลักการนั้นก็คือทำให้เป็นวิถีชีวิตให้ได้ โดยจัดการเรียนรู้ครูทุกคนต้องให้เห็นประโยชน์ที่มุ่งสู่เด็กอย่างแท้จริง และชุมชนเห็นว่าเกิดกับลูกหลานเขาอย่างแท้จริงก็จะได้รับความร่วมมือ การที่จะให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดีได้เนี่ยนักเรียนต้องเป็นคุณลักษณะนิสัยอย่างแท้จริง หรือเรียกว่าสุขนิสัยนะครับ เราจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนด้วย และออกมาสู่วิถีชีวิตด้วยทำให้นักเรียนโรงเรียนนี้ไม่รับประทานขนมกรุบกรอบเลย และน้ำอัดลมนี้100%นะครับแล้วก็พัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน เป็นตำบลน้ำเปล่าแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ
เพราะทางโรงเรียนแห่งนี้ได้รับความใส่ใจของคนในชุมชนก่อเกิดกองทุนข้าวขึ้นมาทำให้เงินกองทุนที่ได้รับจากกองทุนผนวกกับเงินที่ได้มาจากการทำกิจกรรมนำมาทำเป็นกับข้าวและผลไม้ที่เป็นประโยชน์ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ภาวะทุพโภชนาการนะครับเป็นภาวะที่นักเรียนขาดแคลนนะครับตอนแรกนะครับแต่ตอนนี้ภาวะทุพโภชนาการทั้งอ้วนทั้งผอมเป็นเรื่องเดียวกันนะครับตอนแรกมีเยอะมากนะครับทั้งสองด้านแต่ตอนนี้เราจัดการให้อยู่ในเกณฑ์แล้วไม่เกิน 5% หรือ 6% อยู่แค่นี้เราทำได้ครับ
และทั้งหมดนี้คือส่วนผสมของความสำเร็จจากทุกๆโรงเรียนต้นแบบโครงการอาหารกลางวันที่เรานำมาเสนอกันตลอด 2 เดือนนี้นะคะ หากโรงเรียนไหนจะนำไปต่อยอดเพื่อเพิ่มเติมให้เป็นประโยชน์ในโรงเรียนก็สามารถนำไปใช้ได้ไม่ว่ากันค่ะด้วยความห่วงใยจากกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ